สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันนี้อีกครั้งนะคะ วันนี้นี่คะนี่จะมาจัดห้องของลูกนะคะ มันคือห้อง living room นั่นเองหรือห้องนั่งเล่นนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีของเล่นลูกนะคะ อืม แล้วนี้ก็ต้องแบบลูกนี้ก็เริ่มไปโรงเรียนแล้วก็เริ่มแบบเขียนหนังสือก็เลยจะมาจัด บริเวณให้เขาได้เขียนหนังสือนะคะ เพราะตอนนี้บ้านรกมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
Welcome to T Family.
Welcome to T Family นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวไงจะให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ว่า ตอนนี้ ห้องมันเป็นยังไงนะคะ เละมากๆทุกคนขอบอกเลย เตรียมตัวเตรียมใจดูเลยนะคะ ลูกสองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือห้อง เดี๋ยวนี้จะมาแยกของเล่นนะคะ แยกเป็นประเภทนะคะ แล้วก็จะลองจัดดูนะคะ ว่ามันได้ยังไง ถ้าเกิดไม่ได้ไงก็ต้องไปหาซื้อของเพิ่มนะคะ ยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวจะย้ายไปไว้ตรงฝั่งฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าต้องรอคุณสามีมาก่อน เพราะต้องขยับเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ อันนี้นะคะจะเอาไปให้ลูกของพี่สาวนะคะ เพราะว่า เป็นพวกของ เอ บี ซี นะคะ แล้วก็เชฟ พวกเชฟพวกนี้นะคะ เพิ่นลูกไม่ได้เล่นกันแล้วนะคะ มีแต่จะโยนใส่หัวกันนะคะ แล้วก็ รถไฟนี่ก็เดี๋ยวจะจัดใหม่นะคะ ต้องรอให้คุณสามีมาช่วยนะคะ เพราะไงก็ต้องเอาของออก อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดจัดเข้ามุมนี้นะคะ แล้วก็เอาหนังโต๊ะมาวางตรงนี้นะคะ เพื่อไปไว้เขียนหนังสือ อันนี้คือรูปลูกชายนะคะ เดี๋ยวจะไปหามาใส่อีกสองอันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ดูดฝุ่นเอาก่อน เพราะว่า นี่คงยังไม่ได้ทำพรมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะรกๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะของเล่นต้องให้ พ่อเขามาช่วยแยก รางรถไฟนี่นะคะ เพื่อจะเอาไปแบ่งให้คนอื่นเล่นบ้างนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่บอกเขานะคะ ว่ามันเข้าไม่ได้นะคะ เขาบอกเข้าได้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ นี่บอกไว้เขาขยับ ไอ้ชั้นฝั่งนั้นนะคะ แต่เขาไม่เชื่อนี้นะคะ
ต้องเก็บจอการ์ดก่อน
แล้วไง แล้วก็ผลักมันแล้วก็ให้มันร่วงลงมา ใครชอบคอมมั้งคะ ฮะ ใครชอบ ใครชอบคอมมั้งคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมาเอาเลย
ให้ให้หมดเลยเหรอ
<laughs> ก็พ่อไม่ใช้แล้วไม่ใช่เหรอไอ้น้ำเขียวๆนั่นน่ะ
Wait.
Now your computer
Mommy,
your computer
Mommy, that's so beautiful.
เออโอ้ยฉันไม่ ยืนในฝั่งนี้
That's so beautiful.
ไอพ่อ แม่กลัว
That's so beautiful.
โอ้โอเค
เข้าได้ยัง
That's so beautiful.
I think so.
Wiggle, wiggle. Ah.
เอฟ
ดูแลเติมเติม
This.
โอ้แล้วเข้าได้ต้องเลือก
อุ้ยเจ็บนิ้วไหม
I know. Mommy and me. And me.
โอ้ยโอ้พ่อ
Oh.
ไหนดูดิ
I cry.
แง่
<laughs>
แง่
Not cry.
แพทริกไหนดูสิ
เจ็บ
แพทริกไปเอาไอซ์มาไอซ์ไอซ์ in the fridge
Daddy? What do you mean?
โอ้ย
That, that, that. Cream, cream, cream.
มันก็เข้าแล้วตัวเองไปขยับอะไรมัน
What is
Hmm What are you trying to do?
ขยับให้มันเข้าให้มันลึกไง
It's ลึกไม่พอทุกอย่างต้องลึก
Come on. Come on.
เจอไหมแพทริก Oh, thank you.
Uh, maybe too, maybe it's too small.
But it's okay.
<laughs> Daddy, do you like ice? Yep, yep.
เจ็บ
โอ้โอ้
<laughs>
เจ็บ
Daddy, why ice is burning? Is it burning?
เออ
Toys. <laughs> Toys. Why your leg is broken?
How's your arm, Tyree?
It's better.
Uh,
My uh, your hand is better.
มันมอง มันมองอีกข้างหนึ่งอะพ่อ
My two hands is better. Ah!
Next.
Mommy, what are you doing? Mommy, why are you taking a...
I'm hurt.
Mommy, why, why are you taking a picture?
Just record, you know, one day daddy get hurt.
<laughs>
มันคืออะไรคะพ่อ
หืม
พ่อทำอะไรคะ อันนี้นะคะ สามีกำลังจะติดรูปให้นะคะ นี่ต้องใช้เครื่องแบบนี้เลยนะคะ ขนาดไหนอ่ะ ถามใจดู มันทั้งห้องเลยนะคะทุกคน นี่ไม่เคยเห็นนะคะ อย่าหาว่านี้เวอร์เลย ลูก มันแดงทั้งบ้านเลยนะคะ รีบทำพ่อ ไม่ใช่อะไรลูกแกวิ่งมาผู้ช่วย อุ๊ย มันเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ไม่เคยเห็นนะคะ เปลี่ยนมุมนะคะทุกคน เพราะว่าขาตั้งกล้องมันสูงไม่พอนะคะ เลยต้องใช้
Okay, recording.
ทุกคนคะ นี่ก็คือเป็น final not มันไม่ใช่ final แต่นี่ก็คือสิ่งที่นี่ทำมาสองวันนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้กับวันนี้นะคะ หลังจากคุณสามีได้เอาไอ้อะไรนะอ่า
Laser level.
เลเซอร์มาวัดนะคะ เราก็ได้ตั้งรูป สิ่งที่เราอยากจะตั้งมานานมากนะคะ ตอนนี้มันห้าปีแล้วอะค่ะ เพราะลูกชายนี่ห้าขวบแล้วคิดดูดิ นี่อยากจะแบบว่าเอาเอาใบเกิดเขาขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ได้ทำแล้ว อันนี้เป็นใบเหมือนทะเบียนสมรสของนี้นะคะ ก็ได้ขึ้นโชว์มีรูปด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นโซนของเล่นนะคะ นี่นะเป็นโซนของเล่นนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือให้ลูกตรงนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะย่าเขาอยากให้ซื้อใหม่ให้ให้กับแพทริกนะคะ แต่ว่าอ่านี่คิดว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านนี้อ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะ ซื้อใหม่แต่ไม่เอาออก มันก็เป็นขยะถูกไหมคะ ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนโต๊ะกาแฟให้เขาเขียนไปก่อนนะคะ รอให้เขาโตกว่านี้ เพราะลูกชายนี้ตอนนี้กำลังอินกับการเขียนหนังสือมากเลยนะคะ ตั้งแต่เขาเข้าอนุบาลนะคะ แล้วก็เหยียบมาตรงนี้นะคะก็เหมือนเดิม เราก็มีพี่โทมัสนะคะ เต็ม shelf เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็มีรูปแต่งงานแล้วก็ใบแต่งงานเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ของพ่อเขานะคะ ก็คือไอ้จอที่มันพังนะคะ ซื้อมาเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีโซฟานะคะ แล้วก็เหยียบมาตรงนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์อะไรคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อเขานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟนะคะ เดี๋ยวจะมีเวลาก็จะให้คุณพ่อเขานั่นแหละค่ะ มาช่วยแยกให้มันเป็นเซตๆให้หน่อย เพราะว่านี้จะทำการเอาไปให้ลูกของเพื่อนนะคะ เพราะว่าเรามีเยอะแล้วลูกเล่นไม่ลูกไม่ค่อยได้เล่นเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าจะเอาให้คนอื่นบ้างนะคะ แล้วลังนี้ก็จะเอาไปให้พี่ปุ้ยนะคะ เพราะว่าลูกเขาเพิ่งจะเจ็ดแปดเดือนนะคะ มันมันเป็นพวกแบบเสริมสร้างเกี่ยวกับพวกนี้ว่านี้โชว์ไปแล้วนะคะ พวกเป็นเชฟอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งลูกนี้เขารู้หมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็มีรถพวกนี้ อยากจะทิ้งแต่ก็ทิ้งไม่ได้ เพราะว่าบางทีเขาก็หยิบเล่นนะคะ แล้วก็เหยียบมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อะไรนะพ่อช่างพวกอะไรพวกมีค้อน มีค้อนนะคะ แล้วก็มีไขควงด้วยนะคะ ไขควงอะไรพวกนี้เป็น section ที่สำหรับไว้ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี ไอ้นี่ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวน้อยนิด แล้วก็ นี่ก็เลยดีไซน์ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนี่ก็เลยดีไซน์เอาไอ้แผ่นอันเนี้ย มาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่า มันจะได้เดินเข้ามาจะได้เออเช็ดเท้าไปด้วยเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่ง ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นพวกรถไฟเหมือนกันนะคะ รถไฟเป็นรถไฟแล้วก็เป็น รถอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นรางรถนะคะ แล้วก็เป็นรถไฟแบบเป็นไม้อย่างเงี้ยนะคะ ด้วย อันนี้ชั้นนี้นี่ก็ว่าจะจัดการเหมือนกันแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ถามว่านี้ happy กับห้องนี้ตอน <coughs> ถามว่าตอนนี้นี่ happy กับห้องนี้แค่ไหนอะคะก็ ห้า out of ten เพราะว่า ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรแค่ย้ายมุมเฉยๆนะคะ ส่วนโต๊ะคอมของคุณพ่อเขานะคะ ก็ยังสกปรกเหมือนเดิม ซึ่งยังไม่มีเวลาได้ทำนะคะ ตอนแรกนี้ว่าจะเก็บด้วยใช่ไหม ซึ่งมันไม่พอมันไม่ทันเวลานะคะ แล้วก็นี่ขยับตู้คนเดียวไม่ได้ ก็อย่างที่บอก ก็ต้องรอ คุณสามีกลับมาช่วยเก็บอยู่ดี มันก็เย็นแล้วแล้วลูกก็อยากจะช่วยแล้วซึ่งมันอันตรายนะคะ ย้ายนู่นย้ายนี่เดี๋ยวล้มใส่เขานะก็เลยก็ไม่มีเวลาได้เก็บโต๊ะคอมนะคะ และโต๊ะคอมของนี้นะคะ ก็ สกปรกเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ก็ ignore ช่วงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวพ่อถ่ายฝั่งนี้ ก็คือตรงนี้เป็นที่ที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่น่ารักมากนะคะ ก็จะมีรูปพ่อโชว์รูป อันนี้นะคะ เป็นตอนแพทริกกับไทลี่อายุเท่ากันนะคะ ไม่รู้จะเห็นไหมในกล้อง นะคะ แล้วก็อันนี้คือตอนที่เขาถ่ายด้วยกันนะคะ ตอนแพทริกเอ่อสี่ขวบกว่านะคะ ไทลี่ก็ สองขวบกว่านะคะ แพทริก อันนี้ก็คือตอนแพทริกได้เจ็ดเดือนได้ไหมพ่อแปดเดือนเนาะ
อืม
แพทริกแปดเดือน ไทลี่ก็น่าจะแปดเดือนเหมือนกันนะคะ เขาดำน้ำได้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ นั่นคือแพทริกนะคะ พี่ชายใหญ่ก็เลยเอาไว้ตรงนั้นนะคะ ก็ยังไงวันนี้นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องปิดคลิปกันตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลายาวนานแล้วนะคะ สองวันเต็มๆนะคะ ในการจัดห้องแคบๆแค่นี้นะคะ เล็กๆแค่นี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นี้ด้วยนะคะ นี่อาจจะมีมาทำต่อนะคะ เพราะว่าเรายังมีโปรเจกต์กันใช่ไหมพ่อ ที่จะทำอย่างอื่นอีก แต่ว่าเรากำลังรองบประมาณนะคะ จากหลวง เอาไม่ใช่ค่ะ จากเงินในกระเป๋าเราเองนะคะ ซึ่ง นี่ใช้เงินเก่งนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ มันก็เลยยังไม่มีตังค์ที่จะทำพรมนะคะ เพราะนี้จะเอาพรมออกป๊าป๊าถ่ายพรม ที่มันสกปรกนะคะ เนื่องจากลูกนะคะ เริ่มระบายสีตั้งตอนแรกนะคะ อันนี้ของไคลี่ปะ
Terry.
เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องนะคะ ไงก็ รอก่อนละกันนะคะ จะมีคลิป ใหม่ๆออกมาอีกนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะ นานๆทีได้คลิปออกนะคะ ก็คนไหนที่เพิ่งกด subscribe นะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยมาก คนไหนเพิ่งกด subscribe นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ และคนไหนที่เป็นคน subscribe เดิมนะคะ subscribe เก่านะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเหมือนกันค่ะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย